เอาเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ญาติโยมจงทำความสงบเจริญสติ เจริญสมาธิให้มีให้เกิดขึ้นในใจของพวกเราทุกคน นั่งตามสบายกันนะนั่งตามสบายวางกายให้สบายวางใจให้สบาย ฟังไปด้วยน้อมสำเนียง หยุด ดับความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราละไม่ได้ดับไม่ได้ก็ให้หยุดระงับยับยั้งเอาไว้ ด้วยการเจริญอานาปานสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ สักสองสามเที่ยว ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆก็จะหยุดระงับลงไป กายของเราก็ รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจนั่นแหละก็เรียกว่าสติ เราพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็พยายามสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสังเกต ขาดการสร้างขึ้นมา มีตั้งแต่จะไปนึกเอาไปคิดเอาแสวงหาตั้งแต่ทำแต่ไม่รู้จักทำ ไปเจริญสติแต่ก็ไม่รู้จักสติ สติรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมา เราก็สร้างให้ต่อเนื่อง ใจไม่สงบเราก็พยายามทำให้สงบ ใจเกิดความกังวลเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความลังเล เราก็พยายามใช้สมถะเข้าไปดับโดยการ กระตุ้นความรู้สึกที่การหายใจเข้าออกของเรา ให้เกิดความเคยชิน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่ พากันปล่อยปละละเลย อยากจะได้ตั้งแต่บุญอยากจะได้ตั้งแต่ธรรมความอยากก็เลยปิดกั้นเอาไว้หมด ในหลักธรรมนั้นท่านให้ละความอยากละความหวัง แล้วก็เจริญสติเข้าไปทำความเข้าใจ ในชีวิตของเราการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็นับว่าเป็นบุญเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของทุกคน แต่ในหลักธรรมแล้วยังหลงอยู่ ทำไมถึงพูดว่ายังหลงอยู่ ถ้าไม่หลงก็คงไม่เกิด อันนี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็หลงอยู่ในภพของมนุษย์ ซึ่งอยู่ในกายก้อนนี้ มาหลงอยู่ในกายก้อนนี้ ทีนี้พระพุทธองค์ถึงได้ ค้นพบสัจธรรมของชีวิต จึงได้เอามาเปิดเผย ว่ากายก้อนนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งมีวิญญาณเข้ามาครอบครอง วิญญาณเข้ามาสร้างภพสร้างชาติ แล้วก็มายึดมาติดแล้วก็มาเป็นทาสของอารมณ์ทาสของกิเลส ท่านให้ทำลายกายก้อนนี้ด้วยสติด้วยการเจริญสติด้วยการเจริญปัญญา การแยกรูปแยกนาม อะไรคือรูปอะไรคือนาม การเกิดการดับของจิตการเกิดการดับของอาการของจิตตัววิญญาณของเราทำหน้าที่อย่างไร ทำไมถึงเกิด นี่แหละ ส่วนมากก็วิญญาณ ก็จะปิดกั้นตัวของเขาเอง เพราะว่าเขายัง ชอบคิดชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่ง แล้วก็หลงอารมณ์ เป็นทาสของอารมณ์ซึ่งเป็นเพื่อนเก่ามาแต่เดิม คือความคิดคืออารมณ์หรือว่ากองสังขารนี่แหละ พระพุทธองค์ท่านถึงให้เจริญสติเพื่อที่จะหัดเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์ดูรู้ลักษณะของจิตของเรา คลายจิตของเราออกจากความคิดออกจากอารมณ์ซึ่งเป็นส่วนนามด้วยกัน เราก็ตามทำความเข้าใจเราก็จะเห็นการเกิดการดับซึ่งท่านเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าของเรา แต่คนทั่วไปไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่อยากจะเอาตั้งแต่บุญอยากจะทำตั้งแต่บุญ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของทุกคนอยู่ ไปปฏิบัติธรรมที่โน่นบ้างไปปฏิบัติธรรมที่นี่บ้าง กับอาจารย์องค์โน้นบ้างกับอาจารย์องค์นี้บ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่เราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจหรือไม่เราจะเดินถูกทางหรือไม่จะเดินตรงหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของเราที่จะเข้าไปวิเคราะห์ตรงนั้น ไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่โน่นก็ไม่ดีไปอยู่ที่นี่ก็ไม่ดีอันนี้ใจของเราไม่ดี เราก็ไปมองไปเพ่งโทษตั้งแต่ภายนอก ในหลักธรรมแล้วท่านให้เพ่งโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ใจของเราเป็นอย่างไรบ้างใจของเรามีความสงบ ใจของเรามีความปกติ ใจของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่าน มีความลังเล กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บจะได้ปั๊บเราต้องพยายามสร้างอานิสงส์สร้างบารมี ให้มีให้เกิดขึ้นกับเราแต่ละวันตื่นขึ้นมาเรามีความเสียสละ เพียงพอหรือไม่เรามีสัจจะมีความเพียรในตัวของเรามีความจริงใจกับตัวเราเองหรือไม่ การประพฤติวัดการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติขั้นเคร่งมากมายถึงขนาดไหน จุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะละกิเลสออกจากจิตของเราให้มันหมด ลักษณะของจิตลักษณะของใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไร พวกท่านเคยวิเคราะห์กันหรือไม่ เราต้องพยายามหัดวิเคราะห์หัดแก้ไขหัดปรับปรุงแล้วก็พยายามสร้างขึ้นมาให้มีให้เกิดขึ้น อย่างสติความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันไม่มีเราก็ต้องพยายามสร้างขึ้นมา เราก็สร้างให้ต่อเนื่องเราก็รู้จักเอาไปใช้ แต่บางคนบางท่านไปมั่นหมายเอาตัวจิต เอาตัวจิตเอาตัวใจว่าเป็นสติว่าเป็นปัญญา อันนี้ก็เป็นสติปัญญาอยู่แต่เป็นสติปัญญาของโลกิยะ จิตแสวงหาธรรมจิตแสวงหาจิตจะเจอได้อย่างไร เราต้องมาเจริญสติเข้าไปแสวงหาจิต รู้ไม่เท่าทันต้นเหตุเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุมรู้จักวิเคราะห์ รู้ไม่เท่าทันเราก็เริ่มใหม่เริ่มอยู่บ่อยๆทำความเข้าใจอยู่บ่อยๆสักวันหนึ่งเราก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วถ้าเรามีความขยันอย่าพากันเกียจคร้าน พยายามพากันสร้างอานิสงส์สร้างบารมีแต่ละวันแต่ละวันตื่นขึ้นมา เราได้ทำบุญให้กับตัวเราแล้วหรือยัง ทำบุญให้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับเพื่อนเกิดแก่เก็บตายของเราแล้วหรือยัง เราก็ต้องพยายามดูรู้อยู่ภายในใจของเราตลอดเวลา มองบนมองล่างมองลงตรงกลางใจของเรา ว่าใจของเราแต่ละวันแต่ละนาทีแต่ละวินาทีทุกขณะลมหายใจเข้าออก เราต้องพยายามทำความหมายคำว่าปัจจุบันธรรม ปัจจุบันธรรมในทางธรรมคือทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก ท่านถึงเรียกว่าปัจจุบันธรรม ภาษาธรรมภาษาโลก สักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟัง ลักษณะของธรรมอะไรคือธรรมก็ตัววิญญาณนั่นแหละคือตัวธรรม เราไม่ค่อยจะรู้ ที่อยู่ของเขา ส่วนมากเขาเขาเกิดแล้วไปรวมกับอาการของความคิดแล้วเราถึงรู้คิดก็รู้ธรรมก็รู้ อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมจริงๆแล้วเราต้องคลายต้องแยก ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม เพียงแค่แยกรูปแยกนามเพียงแค่เริ่มต้นของสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องในอริยมรรคในองค์แปด เห็นถูกต้องยังไม่เพียงพอ เราก็ต้องตามทางความเข้าใจอีกตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ เราก็จะเข้าใจรอบรู้ในกองสังขารในขันธ์ห้าของเรา รอบรู้ในกองสังขารในขันธ์ห้าของเราก็ยังไม่พอเราต้องมาละกิเลสที่จิตอีก ความอยากเล็กๆน้อยๆความโลภความโกรธเพียงแค่คลายความหลงแล้วก็มาละ กิเลสออกจากจิตจากใจของเราให้มันหมด แล้วก็ดับความเกิดของจิตอีกจิตเกิดเท่าไหร่เราก็ดับ หยุด หนุนกำลังสติปัญญาเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปพิจารณา หาเหตุหาผลมันพร่ำสอนจิตของเราอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา นิวรณ์ธรรมต่างๆซึ่งเป็นเครื่องกลางกั้นจิตของเราเป็นอย่างไร ถ้าประพฤติวัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนก็จะเป็นแค่เพียงอิริยาบถ เอาการเอางานเป็นการปฏิบัติธรรม ฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาจะเป็นธรรมชาติในการดูในการรู้จนไม่ได้ฝึก ช่วงใหม่ๆก็อาจจะมีการพลั้งเผลอ จะพลั้งเผลออยู่แล้วเพียงแค่การเจริญสติพวกเราก็ยังทำกันไม่ต่อเนื่อง จะไปเที่ยววิ่งหาธรรมที่โน่นบ้างหาธรรมที่นี่บ้าง ไม่ได้ไปหาอยู่ที่ใจของตัวเองมันจะเจอได้อย่างไร ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็หมั่นวิเคราะห์ใจของเรารู้ไม่เท่าทันเราก็รู้จักระงับยับยั้งเอาไว้ แต่ละวันแต่ละวันใจของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่องสักกี่เที่ยว เป็นกุศลหรือว่าอกุศลเราทำความเข้าใจได้หรือไม่เราละได้หรือไม่ มันก็ไม่มีอะไรมากเลยขอให้เรามีศรัทธา เราก็เจริญสติให้รู้แจ้งเห็นจริงเอาปัญญานำหน้า เราไม่อยากจะถึงก็ต้องถึงเพราะการกระทำของเรามีการละของเรามีการทำความเข้าใจของเรามีการดับของเรามี รู้ไม่เท่าทันต้นเหตุเราก็ดับเอาไว้ซะก่อน หยุดเอาไว้เริ่มใหม่ ไม่ต้องไปลังเลไม่ต้องไปสงสัยอะไร ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ อย่าเพิ่งเอาความคิดทิฏฐิมานะของเราเข้ามาโต้แย้ง เราเอาปัญญาของพระพุทธองค์ซะก่อน ถ้าเรารู้แล้วเห็นแล้ว จิตคลายออกจากอารมณ์คลายออกจากความคิดแล้ว เราก็จะเข้าใจในคำสอนของท่าน เข้าใจในคำสอนคำว่าอัตตาเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไร อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเป็นอย่างไรนิวรณ์ธรรมเป็นยังไงอริยสัจเป็นอย่างไร เราจะรู้รู้ด้วยเข้าถึงด้วยเห็นด้วยหมดความสงสัยได้ด้วย เราละกิเลสออกให้หมดจิตจากจิตของเราได้ด้วย เราจะมีความเพียรได้เต็มที่หรือไม่ นี่แหละ อย่าพากันประมาท จงพากันขยันหมั่นเพียรอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข ไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่ ภายในอย่างเดียวเราต้องทำความเข้าใจกับโลกด้วยโลกธรรม ที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกของเราทำหน้าที่อย่างไรเราต้องดูให้ละเอียดทุกอย่าง อย่าให้คลาดสายตาของสติปัญญาของเราได้เลย เราก็จะหมดความสงสัยในคำสอนของพระพุทธองค์ พยายาม อย่าพากันประมาทพยายามเดินค่อยๆเดิน ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขปรับปรุงตัวเรามองโลกในทางที่ดีคิดดีอยู่ตลอดเวลา ไปอยู่ที่ไหนก็มีตั้งแต่ความสุข ไม่ใช่ไปแสวงหาธรรมที่โน่นที่นี่ หาไม่ถูกที่ก็ไม่เจอ เราพยายามค่อยหา ค่อยเดิน เดินด้วยสติเดินด้วยปัญญา พึ่งตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ลักษณะของการเจริญสติคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันนี้เราก็ต้องพยายามสร้างขึ้นมาให้ชัดเจน ลักษณะของจิตเขาเกิดอย่างไรเขาส่งออกไปภายนอกได้อย่างไรลักษณะอาการของจิตหรือว่า อาการของขันธ์ห้าเป็นอย่างไรท่านถึงบอกว่าขันธ์ห้าเป็นของหนัก ทำไมถึงหนัก บุคคลที่แยกรูปแยกนามไม่ได้ ยังหลงอยู่ ยังหลงอยู่ ถ้าแยกรูปแยกนามได้ถ้าไม่ตามทำความเข้าใจอีก ให้ได้รู้ทุกเรื่องเดินวิปัสสนาเข้าสู่ปัญญาวิปัสสนา คง ทำความเข้าใจให้ละเอียดกิเลสหยาบกิเลสละเอียดละออกให้มันหมด เราจะมองเห็นหนทางเดินเดินด้วยสติเดินด้วยปัญญาอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยปัญญา ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ทันสมัยที่สุด ทำไมถึงว่าทันสมัยที่สุด เพราะว่าทันสมัยอยู่ปัจจุบันทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่ว่าปัจจุบันในทางโลกทุกศาสนาเป็นศาสนาที่ดีหมด ถ้าจิตของเราดีแล้วศาสนาไม่เสื่อม ศาสนายังคงดำรงอยู่ ตลอดเวลาตราบใดที่เราทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ถ้าเราทำความไม่เข้าใจไม่ถูกต้องก็ยิ่งห่างเหินยิ่งห่างไกล จะปฏิบัติข้ามเคร่งมากมายถึงขนาดไหนก็ห่างไกล ถ้าเราเข้าใจแล้ว เราก็อยู่กับศาสนาเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาไว้ที่ใจของเราใจของเรานั่นแหละเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ใจของเรานั่นแหละได้เสวยได้เสวยสุขมีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข อย่าพากันปิดกั้นตัวเอง จงพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเราทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรา มีไม่มากเลยอยู่ในกายก้อนนี้ ทีนี้การสร้างอานิสงส์สร้างบารมีอยู่ในระดับของสมมุติอยู่ในระดับของวิมุตติ เดินให้ถึง ขยันหมั่นเพียรต้องเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียรขัดเกลากิเลส ความอยากแม้แต่นิดเดียว ที่เกิดขึ้นจากตัวใจของเราเราก็รู้จักดับรู้จักละแม้แต่การเกิด การปล่อยการวางการแยกรูปแยกนาม ถ้าเราไม่รู้จุดหมายปลายทางถ้าเราไม่รู้ต้นเหตุถ้าเราแยกไม่ได้เราก็ไม่ได้ปลงไม่รู้จักจุดปลง ถ้าเราแยกได้เราก็รู้จักจุดปลงจุดวาง มีความสุขกิเลสตัวไหนจะมาหลอกเรามันจะเล่นงานเราเราก็พยายามทำความเข้าใจพยายามละ มันแก้ไขตัวเราไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี อย่าไปพลาดโอกาสอย่าไปปิดกั้นตัว เราเองว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลาเรามีเวลาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก อย่าไปคิดว่าเราไม่มีเวลา มองเราให้มากแก้ไขเราให้มากเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่นพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องของเราทั้งนั้น ทุกคนก็ปรารถนาที่จะหาหนทางดับทุกข์ปรารถนาที่จะหาหนทางหลุดพ้น อย่าพากัน ปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา เมื่อคืนนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา มันเป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธองค์ท่านได้แสดงปฐมเทศนา แล้วก็เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลก แล้วก็แผ่ไพศาลมาจนกระทั่งถึงยุคของพวกเรา พวกเรามีโอกาส ได้เข้ามา เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาแล้วก็อย่าพากันปล่อยทิ้งไปพยายามนำน้อมนำคำสอนของท่านมาไว้ในใจของพวกเรา การละกิเลสเป็นอย่างไรกายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรเราเดินไม่ถึงจุดหมายปลายทางเราก็แสวงหาธรรม แสวงหาที่โน่นบ้างที่นี่บ้างก็เป็นสิ่งที่ดี ครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำพร่ำสอน ในทางที่ดีทุกองค์นั่นแหละ ถ้าประพฤติวัดปฏิบัติขัดเกลากิเลสท่านก็แนะนำพร่ำสอนพวกเราให้ เดินให้ถึงจุดหมายปลายทาง เราอาจจะเดินไม่ถึงเราอาจจะรับไม่ได้ เพราะว่าสภาวะวิบากกรรมของเรายังไม่ถึงเวลานั้นเราก็พยายามสร้างบารมีของเราไป สักวันหนึ่งเราคงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางถ้าอานิสงส์ของเราเต็มอยู่คนเดียวก็ต้องรู้ ถ้าเราสร้างบารมีได้ถูกต้อง ถ้าเราแสวงหาธรรม แสวงหาธรรมย่อมจะรู้ธรรม แสวงหาโลกเราย่อมจะรู้โลก บุคคลที่รู้แล้วโลกกับธรรมก็อาศัยกันอยู่ รูปกับนามก็อาศัยกันอยู่อัตตากับอนัตตาก็อาศัยกันอยู่วิมุตติกับสมมุติก็อาศัยกันอยู่ แต่เรารู้ด้วยปัญญาละด้วยปัญญา บริหารด้วยปัญญาดำเนินชีวิตด้วยปัญญาล้วนๆศาสนาเป็นศาสนาที่อยู่ด้วยปัญญา ที่รู้ เหตุรู้ผลรู้ความถูกต้องอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรละอะไรควรเจริญ อะไรที่จะเป็นบุญอะไรที่จะเป็นประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์อยู่ปัจจุบัน เราก็พยายามดำเนินให้ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยแต่ละวันตื่นขึ้นมา จิตหรือว่าใจของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่อง จิตที่เกิดส่งออกไปภายนอกนั้นก็ยังไม่พอนะก็ยังไปหลงความคิดหลงอารมณ์อีกเป็นทาสของกิเลสอีก เราพยายามเราละได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรา ยิ่งแยกยิ่งเราสังเกตดูรู้เห็นใจของเราคลายออกจากความคิดได้นั่นแหละ เราก็จะมองเห็นทางแต่ส่วนมากก็ น้อมกายไปฝึกหัดปฏิบัติดับได้บ้างใจสงบบ้างเล็กๆน้อยๆก็ทิ้งขว้างไป ไม่สนใจยิ่งไม่เข้าใจเท่าไหร่เรายิ่งเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณยิ่งไม่เข้าใจเท่าไหร่เราก็ยิ่งเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณ อย่าทำด้วยความอยากที่เกิดจากจิตเกิดจากอาการของขันธ์ห้า จงพยายามเพียรด้วยสติเพียรด้วยปัญญา เน้นลงอยู่ที่กายของเรากายของเรานี่แหละเป็นสนามรบ สนามรบ มีโอกาสขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ ถ้าหมดลมหายใจแล้วก็หมดโอกาส มีลมหายใจอยู่เราก็ต้องพยายามสร้างความเพียร จนถึงจุดหมายปลายทางจนถึงฝั่ง จนไม่ได้ทำใหม่ๆความรู้ตัวไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมาเรารู้จักเอาไปใช้ เรารู้ไม่เท่าเท่าทันจิตเวลาจิตเกิดความคิดเกิดเรารู้ไม่เท่าทันเราก็รู้จักระงับยับยั้งเอาไว้ ให้กำลังสติของเรามีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนกว่าเราจะรู้เท่าทันว่าการเกิดของจิต กับการเกิดของอาการของจิตความคิดผุดขึ้นมาจิตของเราเคลื่อนเข้าไปรู้ ถ้าเรารู้เห็นทันตรงนั้นปุ๊บจิตเขาจะดีดตัวออกจากความคิดออกจากอารมณ์ ซึ่งว่าเรียกว่าแยกรูปแยกนามเริ่มต้นของวิปัสสนาอย่าไปนึกว่าจะไปเจริญวิปัสสนาที่โน่นไปเจริญวิปัสสนาที่นี่ นี่ถ้าไม่ได้เจริญสติเข้าไปสังเกตไปแยกได้อย่าไปอย่าไปพูดอย่างนั้น เราต้องพูดว่าไปเจริญสติไปฝึกฝนตนเองไปแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเอง ถ้าเราเห็นตรงนี้เราก็ตามทำความเข้าใจ ถ้าเราไม่ตามทำความเข้าใจเขาก็ซึมเข้าสู่สภาพเดิมอีกนี่แหละ คนเราทั่วไป ทำไม่ต่อเนื่อง ค้นคว้าไม่ต่อเนื่อง ก็เลยไม่ ถึงจุดหมายปลายทางสักทีก็เลยเที่ยวขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปปฏิบัติที่ไหนก็เลยว่าไม่ก้าวหน้าจะไปก้าวหน้าได้อย่างไรนะมันทำด้วยความอยากที่เกิดจากกิเลสจิตตัวจิตที่วิ่งที่ดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาการหยุดการระงับยับยั้งก็ไม่มีการดับก็ไม่มี มีตั้งแต่จิตขันธ์ห้าเขาปิดบังอำพรางแม้แต่ตัวจิตของเราก็ยังหลอกจิตหลอกตัวเองอยู่ตลอด แม้แต่จิตวางแล้วคลายแล้วก็ยังหลอกด้วยความว่างก็มี หลายสิ่งหลายอย่างที่ปกปิดเอาไว้ กายเนื้อก็มาปกปิดตรงจิตของเราเอาไว้ ความคิดอารมณ์ก็มาปกปิดตรงจิตของเราเอาไว้ ตัวจิตของเราก็ยังหลอกจิตอีก เราต้องเจริญสติให้แหลมคมปัญญาต้องละเอียด มันวิเคราะห์มันพิจารณามันพร่ำสอนใจของเราอยู่ตลอดเวลาจนเขายอมรับความเป็นจริงรู้เห็นตามความเป็นจริงเขาถึงจะยอมปล่อยเขาถึงจะยอมวาง ถ้าไม่อย่างนั้นเขาไม่ปล่อยไม่วางเพราะว่ากว่าจะละขันธ์ห้าได้ละกิเลสได้เนี่ยต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรมีความขยันขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแล้วก็พยายามเจริญพรหมวิหารควบคู่กันไปด้วย ใจของเรามีความโกรธเราก็พยายามละความโกรธด้วยการให้อภัยทานอโหสิกรรม มองโลกในทางที่ดีใจของเรามีความโลภเราพยายามละความโลภด้วยการให้ทานด้วยการเอาออก ทานระดับของสมมุติลึกลงไปถ้าเราแยกรูปแยกนามได้เราก็ทานระดับของวิมุตติ ให้หมดจด มีเป็นขั้นเป็นตอนหลายชั้นหลายขั้นหลายตอน กิเลสหยาบกิเลสละเอียดปกปิดเอาไว้ไม่เหลือวิสัยสำหรับบุคคลที่มีความเพียร อย่าไปกล่าวโทษคนโน้นกล่าวโทษคนนี้อย่าไปเพ่งโทษคนโน้นคนนี้ เราพยายามเพ่งโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองว่าเราเป็นบุคคลเช่นไรอุปนิสัยจิตใจของเราเป็นอย่างไรเราจะแก้ไขอย่างไรเราจะเอาธรรมะข้อไหนมาแก้ไขเรา เราจะเอาความรู้ตรงไหนเข้ามาใช้ เราก็จะได้รู้จักดำเนินชีวิตของเรา อยู่ที่ไหนก็จะมีตั้งแต่ความเจริญถ้ารู้จักบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นแก้ไขปรับปรุงตัวเราเองตลอดเวลาธรรมะนั้นมีอยู่ทุกที่ ไม่ใช่ว่าไม่มีมีอยู่กับทุกคน จะเป็นธรรมฝ่ายดำธรรมฝ่ายขาวเป็นกุศลหรือว่าอกุศลก็เป็นธรรมดีก็เป็นธรรมชั่วก็เป็นธรรม ละชั่ว เจริญความดีแต่ไม่ให้หลงไม่ให้ยึด ทำให้เกิดประโยชน์ประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า มองเห็นหนทางเดิน ว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน อย่าไป ปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา ให้รีบทำ อย่าว่าไม่ทำทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระเจริญสติก็ไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆอยู่บ้านก็เป็นวัดอยู่ที่ทำงานก็เป็นวัด ถ้าเรามีการเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์ใจมันพร่ำสอนใจของเราตลอดเวลาเราก็จะได้ฟังธรรมะตลอดเวลา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เรา ในระดับของโลกียะในระดับของสมมุติลึกลงไปถ้าเรารู้จักใจของเราคลายออกจากอาการของใจได้แล้ว ในระดับของวิมุตติ เราก็จะได้รู้ใจของเราเกิดหรือว่าใจของเราสงบกายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรอยู่กลางโรงหนังกลางตลาดก็ต้องให้ใจของเราสงบ ปราศจากกิเลสปราศจากการเกิด บางครั้งบางคราวใจของปุถุชนคนทั่วไปนั้นยังวิ่งยังเกิดอยู่ ถึงจะพิจารณาในธรรมก็ยังเป็นกิเลสธรรมอยู่ตราบใดที่ใจยังเกิด ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้คิด ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีปัญญา เราพยายามมันสังเกตมันวิเคราะห์อดทนอดกลั้นใจนี้ก็แปลกนะ ถ้าไม่ได้ฝึกหัดไม่ปฏิบัติไม่ได้ขัดเกลาเขาแล้วเขาก็เกิดอยู่อย่างนั้นแหละทั้งเกิดด้วยหาเหตุหาผลด้วยสารพัดอย่าง ชอบเข้าข้างตัวเอง ไม่เข้าไม่ชอบเข้าข้างตัวเองหลอกลวงตัวเองตลอดเวลาแล้วขันธ์ห้าก็มาหลอกอีกมาปิดเป็นชั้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 นขึ้นไปเรื่อยๆจนพอกพูนจนคลายออกยาก บุคคลที่จะคลายออกง่ายต้องเป็นบุคคลที่มีความเสียสละอย่างยิ่งยวด เป็นบุคคลที่มีความขยันอย่างยิ่งยวด มองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดีอยู่ตลอดเวลา เราก็จะเข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธองค์หมดความสงสัยหมดความลังเล มีตั้งแต่จะเดินหน้าประหารกิเลสออกจากจิตจากใจของเราให้มันหมดจด เราละกิเลสได้ระดับไหนละได้มากละได้น้อย ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของเราให้มีให้เกิดให้แจ้งแก่ใจของเราจริงๆทิฏฐิมานะต่างๆก็จะคลายไปหมด ก็จะเหลือตั้งแต่สติปัญญาที่ถูกต้อง เอาความเป็นกลางไม่เข้าข้างตัวเองเข้าข้างคนอื่น มีวิหารธรรมคือเครื่องอยู่คือความว่างความว่างนั่นแหละคือเครื่องอยู่ของจิต จิตจะอยู่ด้วยความบริสุทธิ์อยู่ด้วยความว่าง มองเห็นโลกนี้เป็นของว่างจิตของเราว่างเราก็มองเห็นโลกนี้เป็นของว่าง นั่นแหละความว่างนั่นแหละคือนิพพานไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก นิพพานก็อยู่ที่ใจของเรานั่นแหละพระพุทธเจ้าก็มาอยู่ที่ใจของเรานี่แหละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ที่ใจของเรานี่แหละพยายามทำกัน ค่อยเดินค่อยทำถ้าอานิสงส์เต็มก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกับเราปลูกผลไม้รากไม้ เราจะไปเร่งให้ออกดอกออกผลวันเดียวก็ไม่ได้เราต้องหมั่นดูแลมันให้น้ำให้ปุ๋ยให้ฝุ่นเขา ถึงเวลาแล้ว เขาก็จะออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้ดอกได้ผลเราก็ต้องได้ขอให้เราทำให้ถูกวิธีเถอะ ถึงจะเป็นบุคคลที่เข้าถึงพระรัตนตรัยที่แท้จริง ไม่ใช่ชาวพุทธที่หลงงมงาย นับถือตั้งแต่เปลือกนับถือตั้งแต่กะพี้เราต้องพยายามให้เข้าถึงแก่นน้อมนำแก่นมาไว้ที่ใจของเราเข้าให้ถึงคำสอนของพระพุทธองค์เข้าให้ถึงความหมายแล้วก็ คำสอนของพระพุทธองค์มาไว้ที่ใจของเราไปอยู่ที่ไหนก็จะมีตั้งแต่ความสุขความเจริญเอาละวันนี้หลวงพ่อก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงประสบตั้งแต่ความสุขความเจริญกันนะน้อมนำเอาธรรมะของพระพุทธองค์ไปประพฤติไปปฏิบัติไปขัดเกลาตัวเราเองเราถึงจะไม่ได้เสียทีเสียเที่ยวที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ได้ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็นับว่าเป็นสัตว์ที่แสนประเสริฐที่สุดทำความเข้าใจกับศาสนาได้ให้ถึงจุดหมายปลายทางนะก็ขอเจริญธรรมกัน ขอเจริญธรรม